อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ปอบ ปอบปอบเปี๊ยะไหม
ไม่ใช่
เขาเรียกว่าอะไร
เบื้องปากหม้อยวนครับปากหม้อยวน
ขนมเบื้องปากหม้อยวน
อ่าเขาเรียกว่าปากหม้อยวน
อ๋อปากหม้อยวน
ใช่ขนมเบื้องอันนี้ขนมขนมเบื้องมันจะเป็นอย่างนี้ อืม โอ้จานใหญ่มาก
มีใครมาอีกไหม อ๋อ เอฟ ซี
อืม
เอฟ ซี กำลังมา
อืมนี่
อันนี้คือ
จานนี้ ขนมเบื้องยวน
ขนมเบื้องยวน
ใช่
นี่เป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมัน
อันนี้คือน้ำจิ้ม
ใช่
อืม
อืม
<laughs>
อ่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าอะไรทำยังไงอร่อยก็ให้ไปดูที่
ช่องหมี Channel วัน
อ่า
สูตรลับๆของอาม่า
ใช่
อ่าตอนนี้กำลังดัง
ค่ะ
โดยเฉพาะปลากระพงทอดน้ำปลานี่โอ้โหดังมาก
อร่อยเนาะ
โอ้อร่อยมาก